สวัสดีค่ะ FC ที่รักทุกๆท่าน วันนี้วันที่3กันยานะคะ วันนี้สาวดำพารวยก็มาที่สวนธรรมนะคะ ก็ขยายค่ะท่านผู้ชม ตอนนี้ก็ขยายกล้วยนะคะ เพราะกล้วยมันงามมากค่ะท่านผู้ชม นะคะ ก็ทั้งหมดทั้งมวลก็7เดือนนี้นะคะ กล้วยงามมากเลยค่ะ กล้วยงามมากต้องขยายปลูกยาวไปโน่นท่านผู้ชม ไปจนสุดแดนเลยนะคะ ท่านผู้ชมเห็นไหมคะ นี่คือน้ำ สระน้ำใหญ่นะคะ ท่านผู้ชม ค่ะ วันนี้สาวดำพารวยก็พา FC ของสาวดำมาชมวิวนะคะ จากสวนธรรมสาวดำนะคะ สวนธรรม นะคะ สวนธรรมสาวดำนะคะเนี่ยค่ะสวนธรรม FC สาวดำค่ะ นะคะ นี่คือความจริงนะคะสำหรับทุกๆท่านที่ได้ติดตามสาวดำ ตำมาตั้งแต่ทีแรกตั้งแต่ไถนะคะ ตั้งแต่ไถแล้วก็เริ่มปลูกนะคะ ไปขุดอันนี้ก่อนครับผมทิศ นั่นมันเล็กเกิน ใส่2ต้นนะ นั่นแหละลูกทิศเนี่ยไอ้นี่ก็เอาเลยลูกเนี่ยไอ้กล้วยพันธุ์นี่ลูกเอาเลยนี่ กล้วยพันธุ์ไอ้ข้าวกำลูก กล้วยพันธุ์ข้าวกำ เอาไปปลูกเลยลูกเอาออกมาต้นละหน่อนะลูกนะ ค่ะท่านผู้ชมตอนนี้สาวดำก็กำลังขยายพันธุ์นะคะ นี่ก็คือต้นผักอะไรก็เขาเรียกผักไอ้ ผัก อันนี้เขาเรียกผักอะไรลูกเนี่ย ไอ มะเขือพวง <laughs> มะเขือพวงท่านผู้ชม <laughs> ค่ะ แล้วก็ต้นหมากติดทุกต้นเลยค่ะ ท่านผู้ชมโอ้โหขอบคุณ FC มากๆนี่ค่ะ ต้นหมากนะคะปลูกเป็นแถวยาวไปโน่นท่านผู้ชมติดทุกต้นเลยค่ะ ต้นหมากค่ะท่านผู้ชม นี่นะคะ ต้นหมากค่ะ ติดหมดค่ะสาวดำก็ขยายไปโน่นนะคะสระ นะคะท่านผู้ชม ค่ะ ก็ขยายให้เต็มทั้งสองฝั่งเลยนะคะ ท่านผู้ชมเนี่ยค่ะ ค่ะ ติดหมดแล้วแล้วก็แตกกออย่างดีท่านผู้ชม โอ้สาวดำมีกำลังใจกับ FC มากๆเลยค่ะ ทำทุกอย่างนี่ทำไว้ต้อนรับ FC ของสาวดำนะคะ สาวดำหวังใจเหลือเกินว่า ทุกคนก็คงจะต้องมาเยี่ยมสาวดำบ้างนะคะ <laughs> นี่ค่ะ อันนี้ก็คือต้นขนุนนะคะ ต้นขนุน แล้วก็ต้นอะไรเนี่ยต้นขนุนแล้วก็ต้นบักเขียบนะคะเนี่ยค่ะ นะคะ ตอนนี้สาวดำก็ขยายนะคะ ขยายปลูกทั้งหมดค่ะ ไอ้ต้นนั้นเหลือไหมหนู ไอ้ต้นผักที่เป็นยาโรคมะเร็งอ่ะ ขุดลงลึกๆนะคะผมไม่ใช่ถากหญ้าได้นะ คนให้เป็นหลุมลึกๆอย่างนั้นละจ้ะปากกว้างๆ ค่ะท่านผู้ชมพา FC มาดูนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เอาสวัสดีก็หันหน้ามาสิคะไม่ใช่สวัสดีเอามายกมือไหว้เลยสิคะ
สวัสดีค่ะ ปลูกกล้วยจ้าปลูกกล้วย
ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะผมน้องสาวกับน้องชายนะคะมาช่วยกันปลูกกล้วยท่านผู้ชม ค่ะที่สวนธรรมค่ะ สวัสดีครับผม ค่ะอันนั้นลูกเขยนะคะ <laughs> ลูกเขยนะคะเป็นช่างด้วยนะคะก็ ใช้ทุกสิ่งทุกอย่าง <laughs> ไม้จิ้มฟันยันเรือรบ <laughs> ค่ะท่านผู้ชมเนี่ยนะคะสำหรับแฟนคลับ FC ที่อยากพ่อปู่โอเล่อยู่ทางนี้ค่ะ พ่อปู่โอเล่อยู่ทางโน้นนะคะ นู้นนะคะท่านผู้ชม ก็คืออยู่ กระท่อมหลังเก่าของ พ่อปู่389นะคะไม่สงสัยโอ้พ่อปู่อยู่พอดีต้นนี่ <laughs> ค่ะ ค่ะปู่ขออนุญาต <laughs> กำลังไลฟ์สดให้ FC ดู FC ก็บอกว่าอยากจะเห็นที่อยู่ของพ่อปู่โอเล่ว่างี้ค่ะพ่อปู่ ค่ะค่ะกราบนมัสการค่ะพ่อปู่จ้ะ <laughs> กราบนมัสการค่ะ ค่ะงวดนี้ได้หรือยังคะพ่อปู่ อ๋อให้ตัวแดงๆก่อนเนาะ ค่ะท่านผู้ชมพ่อปู่ยังไม่ได้นะคะบักลาชื่ออะไรก่อนนี่ไอ้น้ำโชค จ้า พ่อปู่บอกว่าให้รอวันเสาร์นะคะท่านผู้ชม รอวันเสาร์ค่ะ นะคะ เช้าวันอาทิตย์ได้ค่ะท่านผู้ชมจ๋าค่ะตอนนี้สาวดำก็พา FC มาเที่ยว สวนธรรมนะคะก็ปลูกขยายกล้วยนะคะ รวมทั้งหมดก็จะเป็นน่าจะ200ต้นแล้วนะคะ ก็ขยายให้เต็มทั้งสองฝั่งเลยค่ะท่านผู้ชมจ๋านี่นะคะ อีก 3-4 เดือนนี่ฝนนู่นแหละค่ะหมดฝนนี่ก็คงจะงามเต็มแหละนะคะสาวดำก็ทำไว้รอ FC ที่จะมาเยี่ยมค่ะ นี่ลูกไอ้ชื่ออะไรก็ นำโชคไอ้หนูไหนหนูปลูกอันนั้นคุณป้าไว้ไหน หนู ที่คุณป้าให้หนูปลูกไว้เป็นแผ่นอยู่ไหน อ๋อนี่ อ๋อนี่ค่ะ <laughs> นี่ค่ะท่านผู้ชม นะคะนี่ก็คือต้นที่ เป็นยาต้นยาท่านผู้ชมเนี่ยค่ะ เรานำเอามาจาก ท่านบ้านท่านสสที่อยู่ขอนแก่นนะคะท่านให้มานะคะ ค่ะเนี่ยค่ะต้นหมากนะคะ ต้นหมากติดทุกต้นค่ะท่านผู้ชมจ๋าต้นหมากต้นทูนหน่อไม้บัวนะคะเนี่ยค่ะท่านผู้ชมนะคะ สาวดำทำไว้ ต้อนรับ FC ของสาวดำทุกท่านค่ะ ขอต้อนรับของ FC ทุกคนนะคะมาท่าน FC เมื่อหมดไอโควิดแล้วก็ มานะคะ ก็มาเที่ยวที่สวนธรรมค่ะจะได้ของฝากนะคะก็จะได้มีกล้วยมีมะละกอ มีทุกอย่างค่ะท่านผู้ชมเอ่ยไปก็ไม่หมดนะคะมีกล้วยมีมะละกอนะคะ มีผัก ชะอม มีอะไรก็บักเขือพวง <laughs> นี่ค่ะท่านผู้ชมนี่คือต้นหมากนะคะต้นหมากที่ FC ให้มาติดทุกต้นโอ้ยน่าภูมิใจท่านผู้ชมจ๋านี่นะคะ นี่ก็คือมะนาวค่ะ นี่มะนาวนะคะ ต้นมะนาวก็ปลูกไว้50 ต้นแล้วค่ะท่านผู้ชม นี่นะคะ ตอนนี้ฝั่งนี้ปลูกติดแล้วนะคะแล้วมะละกอมัน เป็นลูกดกมากค่ะท่านผู้ชมแล้วทีนี้กล้วยกำลังแตกนะคะ กล้วยก็กำลังแตกกอ นะคะ แตกกอก็ขยายค่ะท่านผู้ชม เดี๋ยวก่อนลูกแป๊บ นี่นะคะท่านผู้ชมนี่คือนะคะหนทางมันเป็นแบบนี้นะคะท่านผู้ชมจ๋านี่นะคะ แล้วก็มาแบบนี้ค่ะ มาแบบนี้นะคะ นี่คือมาถึงนี่ก็คือเลี้ยวซ้ายนี่นะคะ เลี้ยวซ้ายนี่ก็คือเข้าไปที่กระท่อมพ่อปู่โอเล่นะคะ เลี้ยวซ้ายนะคะแล้วเราตรงไปโน่นนะคะตรงไปโน่น ตรงไปอีกถนนหนึ่งก็คือเลี้ยวไปหาพ่อปู่389นะคะ นี่คือสระที่สาวดำว่าจะปลูกไอ้บัวขาวนะคะปูทีนี้ว่าพอดี ตอนนั้นน้ำมันเยอะทีนี้สาวดำก็อยากจะให้น้ำนี่ มันแห้งลงมาเพราะว่ามัน สาวดำใส่ฝุ่น หมักฝุ่นไว้นะปุ๋ยคอกนะคะ ทีนี้ได้ที่แล้วเดี๋ยวอีกสักอาทิตย์หนึ่งก็คงจะให้เขาลง นะคะจะให้ลูกๆหลานๆลงพากันลื้อเอาไอ้ต้นไอ้ลื้อเอาผักบุ้งออกแล้วก็จะได้เอาบัวขาวมาเหน็บนะคะบัวที่เราซื้อใส่บาตรนะคะบัว นะคะ แต่มันงามจะได้เก็บพอได้ไป ขายได้ค่าน้ำค่าไฟนะคะบัวที่ไหว้พระนะคะเนี่ยนะคะ ท่านผู้ชม สาวดำปลูกโน่นสองล็อกโน่นนะคะ ทีนี้ พอปลูกสองล็อกโน่นพอมันงามมามันก็เป็นป่ามันก็แน่นค่ะท่านผู้ชม อันนั้นก็คือกล้วยข้าวกำนะคะFC ให้สาวดำมาตั้งแต่วัดถ้ำนาคาเอามาให้แต่สาวดำไม่ได้ถาม FC คนนั้นว่าชื่ออะไรต้องกราบขอบพระคุณอย่างสูงเลยนะคะ เวลามันเป็นลูกมันเป็นดำๆเป็นช้ำๆสาวดำก็เอ๊ะมันลูกอะไรลูกอะไรแต่ก่อน <laughs> แต่นี่ค่ะคือกล้วยข้าวกำค่ะ FC เอามาฝากให้สาวดำ ที่วัดถ้ำนาคานะคะสาวดำตอนที่ไปสร้างวัดถ้ำนาคานะคะสาวดำเอามาปลูกติดทุกต้นเลยค่ะท่านผู้ชม FC ให้มา7ต้นนะคะ ให้มา7ต้นติดทุกต้นเลยอันนี้ได้ขยายไปกี่หน่อลูก4โอ้ยไม่ได้4หน่อแล้วลูกไป เอาลูกเอาลูก เป็น5หน่อ <laughs> นี่คือแถวบ้านสาวดำยังไม่มีนะคะกล้วยข้าวก่ำยังไม่มีค่ะท่านผู้ชม นะคะ เทียดแล้วลูกก็ไปเอาไอ้ต่อไปนั่นนะหน่อนะมีอยู่5หน่อนั่นนะ เอาไปให้พอดีเลยแถวนั้นค่ะ เยอะมากท่านผู้ชมโอ้ยละร่มรื่นร่มรื่นจริงๆค่ะท่านผู้ชม ถนนเส้นนี้กับนู่นแหละท่านผู้ชมตรงไปนู่นเลยค่ะ นู่นนะคะรถสาวดำจอดอยู่ขาวๆนู่นน่ะท่านผู้ชมตรงนู้นแหละค่ะที่เป็นกระท่อมพ่อปู่389อยู่นะคะอันนี้ก็คือต้นละมุดค่ะท่านผู้ชม นี่ต้นละมุดอันนี้ชะอมต้นพริก ต้นยอนะคะ ต้นยอก็งามท่านผู้ชม นะคะ เนี่ยค่ะชะอมค่ะกำลังงามนะท่านผู้ชม กำลังแตกแล้วโอ้มาพากันเอาชะอมไปกินบ้างนะลูกไอ้นี่ได้มีแต่ยอดสวยงามๆเนี่ย แต่ยอดอวบๆเลย เอาไปกินบ้างลูกเอ้ยเยอะแยะ เนี่ยค่ะยอ นะคะนี่ต้นผักหวานผักหวานป่าค่ะท่านผู้ชม สาวดำก็เอามาปลูกไว้ค่ะ แต่อีกอาทิตย์หน้าก็จะได้รื้อเอาผักบุ้งออกนะคะเราจะได้เอาบัวมาเหน็บ นี่ค่ะท่านผู้ชม เนี่ยฝั่งถนนนะคะคือมีสองสระก็เลยกลายเป็นมีถนนสามเส้นนะคะ สองสระก็เป็นถนนสามเส้นท่านผู้ชม ค่ะ นะคะ มานี่ลูกนี่นะต้นนี้นะลูกนะนี่ เอาออกเอาออกเลยลูกหนอนนั้น ขุดลงลึกๆก่อนนะลูกนะ อันนี้หนอนนี้เอาหนอนนี้ออกเลยนะลูกเนี่ยนะ เนี่ยท่านผู้ชม นะคะ เนี่ยค่ะดูไอ้ต้นมะพร้าวน้ำหอมนะคะ แล้วก็มีทุกฝั่ง นะคะ100 ต้นเนี่ยค่ะงามๆทั้งนั้นเลยค่ะท่านผู้ชม นะคะ อันนี้ ลุงเคปลาเผาเป็นคนปลูกนะคะ ลุงเคปลาเผามาปลูกโอ้ยเขาปลูกต้นโอ้ย ปลูกต้นอะไรก็งามค่ะลุงเคปลาเผานะคะ นี่นะคะ ค่ะท่านผู้ชม นะคะ นี่มะพร้าวค่ะมะพร้าวน้ำหอมท่านผู้ชมติดหมดค่ะโน่นนะคะ เนี่ยค่ะ สาวดำก็มานี่แล้วนะคะท่านผู้ชม เนี่ยก็ปลูกยาวไปโน่นเลยค่ะ อันนี้ก็ปลูกเสร็จได้ 3-4 วันนะคะติดหมดทุกต้นนะคะ ค่ะท่านผู้ชม ค่ะ นะคะ แต่ถนนนี่นะคะท่านผู้ชมเวลาฝนตกก็จะไปลำบาก เนี่ยนะคะท่านผู้ชมให้ FC ของสาวดำได้ดูนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะเป็นไงเหนื่อยไหมคะ
ก็มีมั่งนิดหน่อยครับ
พอได้ <laughs> ค่ะก็สาวดำก็ยังดีนะคะที่มีพ่อมาช่วยทุกวันนะคะ อยู่ข้างบ้านนะคะมาอยู่เป็นเพื่อนพ่อปู่เราทุกวันมาช่วยทำงานทุกวันกับท่านผู้ชมนะคะ เนี่ยค่ะ แล้วนะคะ ฝั่งนี้ก็ปลูก เต็มหมดค่ะ แล้วก็ฝั่งโน้นนี่ท่านผู้ชม ฝั่งโน้นก็ปลูก <laughs> นะคะ เรียกว่าเดินซะเหนื่อยเลยนะคะ มันยาวค่ะ เพราะว่าสระยาวค่ะท่านผู้ชม ยาวมากตั้งกี่ร้อยไม่รู้เนี่ยร้อยเมตรตั้งกี่ร้อยเนาะนี่เนาะ ค่ะ เนี่ยค่ะท่านผู้ชม โอ้ยสาวดำเหนื่อยเลยแบบนี้ <laughs> ค่ะ เนี่ยค่ะท่านผู้ชมนี่ก็คือ ทางลงนะคะ นี่ก็คือต้นประดู่ ที่จะ ทำพิธีเอาวันนี้ล่ะค่ะ ของอาม่าวันนี้ค่ะท่านผู้ชม นะคะ นี่ก็คือทาง ลงไป สวนธรรมค่ะแฟนคลับจ๋า นะคะ ร่มรื่นค่ะ ค่ะท่านผู้ชม ค่ะกาก็กำลังงามนะคะ กำลังถอนกล้าก็มี <laughs> ค่ะ นี่คือถนนฝั่งหนึ่งค่ะท่านผู้ชมค่ะทางนี้ก็ปลูกเสร็จแล้วค่ะท่านผู้ชมนี่ค่ะ นี่นะคะ สองฝั่งนะคะ เนี่ยค่ะปลูกไปแล้วค่ะ เนี่ย เป็นขับดูนะคะปลูกจากนี่ยาวไปโน่นค่ะถนนสองฝั่งนะคะ ค่ะท่านผู้ชม ติดหมดทุกต้นนะคะท่านผู้ชมนะคะ FC มาเลยค่ะขอให้หมดโควิดก่อนเนาะมาเที่ยวหาสาวดำค่ะ นะคะ ฝั่งโน้นก็ปลูกหมดแล้วค่ะท่านผู้ชม ปีหน้าก็จะขุดตรงนี้นะคะ ปีหน้าก็จะขุดตรงเนี้ยทะลุไปโน่นไง ทะลุไปที่ต้นไม้ใหญ่โน่นนะคะ ก็จะทะลุโน่นก็จะเป็นสระที่ใหญ่แล้วก็ยาวมาก ยาวมากท่านผู้ชม นะคะสาวนั้นก็ปลูก หมดนะคะน่าจะประมาณอันนี้มันน่าจะประมาณ200-300ต้นหรือมั้งก็กล้วยเนี่ย200-300ลูกถ้ากล้วย300มะพร้าวก็ต้องเอามาปลูกอีกฝั่ง ต่อจากนี้จ้ะ มะพร้าวน้ำหอมขนุน จะ เน้นไปที่ของอยู่ของกิน ให้ได้มีเยอะๆหมด นะคะพี่น้องมา FC มาญาติกูโหติกามาเข้ามาสวนทำไม่อดไม่อยากมี ของอยู่ของกินเยอะแยะค่ะขอทุกๆท่านโชคดีนะคะ พาเที่ยว พาเที่ยว